ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Build Up ก็ซึ่งใครว่ามาโกหกนะ คนนั้นก็จะ แสดงว่าคุณผิดนะคะเพราะจริงๆผมลงจริงเนี่ย เดียว คุณก็จะมีอุปกรณ์แค่นี้ก็คือเก้าอี้ขับเรือ บล็อกควบคุม บล็อกไม้ แล้วก็บล็อกนั่ง แล้วก็บล็อก นั่งเรือน่ะ อันนี้ แต่สำหรับผม ดูนี่นะฮะ จริงๆผมซีรีส์ควรผมวางแผนไว้ตั้งแต่ ตอนที่ผมเพิ่งสมัคร ID ใหม่แล้ว แต่ว่า ตอนนั้นมันสายไปนะ เพราะว่า ผมเนี่ยขี้เกียจลงคลิป แล้วถ้าคุณอยู่ทีมสีแดงหรือทีมสีอื่นที่ไม่ใช่ทีมสีแดงคุณจะรู้ สำหรับใครที่เล่นเป็นแล้ว แต่ถ้าคุณ แต่คุณใส่โค้ดได้ด้วยนะ แล้ว คุณอยาก สร้างเรือแบบคนมือใหม่อะเดี๋ยวผมสร้างให้สอนให้ดูนะผมสอนสร้าง บล็อกไม้คุณจะมีแค่9ตอนแรกนะ9บล็อก ให้ทำแบบนี้ก่อน เว้ย แล้วก็ วางแบบนี้ ทำแบบนี้นะ แล้วก็ ไม่ใช่ <laughs> ใช่มันนะแล้วก็ เอามอเตอร์ติดไปข้างหลัง แล้วก็ นี่แค่นี้นะ แล้วก็ฟาร์มเรือแบบกากๆ แต่คุณมีข้อเสียได้ไหมถ้าคุณใช้เก้าอี้เครื่องบิน ถ้าคุณ ใช้เก้าอี้รถในการสร้างเหมือนเมื่อกี้ที่ผมหมุนนะฮะ มันจะทำไม่ได้นะ นี่แล้วก็กดเดินหน้านะถ้าคุณเล่นในโทรศัพท์ แล้วก็กด A D แต่คุณชินโทรศัพท์อยู่แล้วล่ะ แต่สำหรับใครเล่นในคอมนะให้กด W แล้วก็กด A D เพื่อเป็นการเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย แต่ถ้าคุณอยากถอยหลังคุณก็กด ตัว จำไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ตัวเอเชียมั้งผมก็ไม่ได้ดูนะผม อุ้ยโอ้ แล้วบล็อกนี้มันจะเป็นบล็อกที่ไม่แข็งแรงถ้าคุณใส่โค้ด เดี๋ยวผมจะ ลิงก์ คนที่เขาให้เองนะ ก็คือคุณจะได้เงินถ้าคุณไปถึงด่านสุดท้ายคุณก็จะได้บล็อกทองแบบผมเนี่ย แล้วก็มี jetpack ด้วยของผม แล้วก็บล็อกทอง ลักษณะนี้ซึ่งจะได้แค่ภายในหนึ่ง อัน ใช่หนึ่งบล็อกเลย ต้องไปเก็บไปเรื่อยๆผมชนะไป75 ครั้งแล้วเนี่ยดูจากบล็อกทองได้เลย ส่วนบล็อกทอง ส่วนบล็อกฟุตบอลเนี่ยไม่เกี่ยวนะฮะบล็อกฟุตบอลผมไปได้มาจาก quest เองแหละ ซึ่งคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำให้สนุกขึ้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย